สวัสดีครับ พบกับครูหนุ่มเดินมิวสิกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอน การเกาสายกีตาร์เพลงสองใจนะครับ แต่เป็นจะสอนไปในท่อนอินโทรนะครับ เอาท่อนอินโทรนะครับ สำหรับ ใครมีคาโป้นะครับ ก็จะเอาคาโป้มาคาบที่เฟสที่สามเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีคาโป้ก็ ไม่ต้องคาบก็ได้ครับ จับคอร์ด G ธรรมดาเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราไปจับคอร์ด G ก่อนนะครับ คอร์ด G แต่ว่านิ้วนางให้เราไปกดที่ สายที่สองช่องที่สามนะครับ นิ้วนางนะครับ นิ้วก้อยไม่ต้องกดนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เสียงจะออกมาแบบนี้ เวลาดีด จังหวะแรกนะครับ ให้เราไปเอานิ้วโป้งนะครับ ไปดีดที่สายที่ สายหก สายที่หก สายที่ห้า สายที่สี่นะครับ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วนางหรือนิ้วกลางก็ได้นะครับ มาเกี่ยวที่สายที่สอง เป็นอย่างนี้นะครับ เสียงจะเป็น เสียงจะออกมาอย่างนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็น จังหวะที่หนึ่งนะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับ ครับ ต่อไปไปจังหวะที่สอง จังหวะที่สองให้ เกี่ยวสายที่สองขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กดสายนะครับ สายเปล่านะครับ สายที่สองนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งกับสอง นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ หนึ่งกับสอง ทีนี้มาจังหวะที่สามนะครับ จังหวะที่สาม นิ้วชี้นะครับ จะทาบ จะทาบช่องที่สองนะครับ ทาบหมดเลยแบบนี้นะครับ แต่เราจะเกี่ยว เฉพาะ สายที่ห้ากับสามนะครับ ขึ้นมาพร้อมกันนะครับ หรือเราไม่ทาบก็ จับแบบนี้ก็ได้นะครับ จับเหมือนกับคอร์ด A นะครับ แต่เกี่ยวสายขึ้นมาแค่สองสายนะครับ สายห้ากับสามนะครับ ดูนะครับ จังหวะที่หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่นะครับ จังหวะที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามนะครับ จะได้แบบนี้ ครับ จังหวะที่สามนะครับ สายห้า สายห้ากับสายสามนะครับ เกี่ยวขึ้นมาพร้อมกันนะครับ จังหวะที่หกนะครับไปต่อที่จังหวะที่ ไม่ใช่จังหวะจังหวะที่สี่นะครับไปต่อที่จังหวะที่สี่นะครับ สาม สี่ จังหวะที่สี่ก็ไปกดเหมือนเดิมนะครับกดสายที่สองนะครับ สายที่สองช่องที่สามนะครับแล้วก็ดีดอันนี้เป็นจังหวะที่สี่นะครับ เดี๋ยวไล่มาจากจากจังหวะที่หนึ่ง ดีดครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อย นี่นะครับ จังหวะต่อไปก็คือ ไม่ต้องกดสายนะครับดีดสายเปล่า พร้อมกันก็คือสายที่หกกับสายที่สามดีดขึ้นมานะครับพร้อมกัน เดี๋ยวฟังต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องก็มามาดีดอีกครับหนึ่งครั้ง กดลงไปแล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อย ต่อไปให้เราเกี่ยวสายที่ห้ากับสองนะครับพร้อมกัน แบบนี้นะ พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็มากด สายสองช่องที่สามเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว hammer on มาที่ สายสองเหมือนเดิมแต่ช่องที่สามมาที่ช่องที่ห้านะครับจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปที่ สายที่หนึ่งช่องที่สามเหมือนเดิม แล้ววนมาที่สายที่สองช่องที่สามมาห้าเหมือนเดิม แล้วก็ pull off มาที่ สายที่สองช่องที่สามเหมือนเดิม จังหวะจังหวะจบ เราแค่เอานิ้วมากดที่สายที่หกช่องที่สามนะครับแต่แต่เราจะเกี่ยวสายสายหกกับสามครับจะเป็นแบบนี้ เอาใหม่นะครับตั้งแต่จังหวะที่หนึ่งถึง จังหวะ สุดท้ายนะครับจังหวะ นี่ครับจังหวะเต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทันไหมครับ เอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ ถ้าไม่ทันก็ย้อนย้อนวิดีโอกลับมาดูตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกนะครับค่อยๆฝึกไปทีละ จังหวะนะครับไล่ๆจังหวะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจังหวะจบนะครับ เราแบ่งเราแบ่งการฝึกเป็นเป็นจังหวะเป็นช่วงเป็นช่วงไป แล้วค่อยเอามาประติดประต่อกัน ครั้งเดียวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับจังหวะท่อนอินโทรเพลงสองใจนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือกีตาร์ที่กำลังหัด ดีดเพลงนี้และ กำลัง ฝึกดีดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ